สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing แล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปเรียกว่าต่อเนื่องมาจากคลิปที่ไป วัดตะโกนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับที่อยุธยา คลิปนี้ก็จะมานำเสนอถึงเรื่องเลทนะครับพอดีผมนะไปได้เลทมารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี 59 เรียกว่าเป็นรุ่นแท้ทันนะหลวงพ่อปลุกเสกเลยนะครับ รุ่นนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับข้าราชการ ทหารตำรวจหรือผู้ที่ทำงานนะครับก็ใส่เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับเลสเส้นนี้ผมก็ได้มาจากร้านธัญลักษณ์นะครับอำเภอเสนา จังหวัดอยุธยานะครับ
ร้านอยู่ที่เสนานะคะ เสนาอยุธยาค่ะ ลูกค้าเดินทางมาชมได้เลย แล้วก็ Facebook นะคะธัญลักษณ์ธารรัตน์ค่ะ ติดต่อได้เลยเบอร์โทร 0989955717 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็บอกเพื่อนๆเลยว่าการที่จะได้เลสสักเส้นหนึ่งที่จะมาบูชานะครับก็ให้เพื่อนๆใจเย็นแล้วก็พยายาม search หาในเพจต่างๆ ของดีหลวงพ่อรวยหรือว่า มีหลายเพจนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อรวยเนี่ยลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ ดู เขาเรียกอะไรอะโปรไฟล์ความน่าเชื่อถือด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาควรจะไปดู ของจริงด้วยนะครับ ว่าเป็นของแท้ไหมเพราะปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าจะเป็นเลทเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีปลอมเยอะทีเดียวเชียวแล้วก็สำหรับเลทเนี่ยตอนนี้หลังจากที่ผมไปที่วัดตะโกมาเนี่ย ทำให้เห็นว่า ตัวเลทเนี่ยได้รับความนิยมจากชาวจีนมากทีเดียวเลย วันวันหนึ่งนี่เลทของคนไทยนะครับเลทหลวงพ่อรวยเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ย เป็นจำนวนมากแล้วเขาสู้ราคาด้วยตอนนี้เลทก็มีราคาสูงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้เลทมาแล้วนั้นก็ได้ไป เขาเรียกอะไรไปใส่กรอบ ผมก็ดูหลายร้านนะครับแต่มาถูกใจที่ร้านนี้ครับชื่อว่าร้านทองจินดาสุพรรณบุรีนี่ผมเดินทางไปที่สุพรรณบุรีเลยนะครับแล้วก็ไป เลี่ยมกรอบเลี่ยมอะไร เป็นกรอบฝังเพชรนะครับเพชรนะ CZ นะครับ ตัวทองที่เลี่ยม กรอบนะครับ ก็2 สลึงนะครับงานก็สวยงามถูกใจเรียบร้อยดีด้านหลังก็ เป็นแบบเขาเรียกอะไรล้อมกรอบนะครับล้อมกรอบแล้วก็ตัดสายแล้วก็มาเอาสายเชื่อม ที่กรอบทองนี่เห็นช่างบอกว่าไอ้ตัวน้ำยาประสานทองนี่เขาว่า ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรนะหน่วยวัดอะแต่เขาบอก 40,000 กว่า แพงกว่าทองอยู่เขาบอกน้ำยาตัวนี้แพงมาก น้ำยาประสานทองนะครับก็ได้มาก็สวยถูกใจเลยครับ ความพิเศษของ เลท เลื่อนสมณศักดิ์นะปี59ก็คือ ตรงกลางก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นหน้าน้ำเงินนะครับหน้าน้ำเงินก็ความแตกต่างก็คือในช่องซ้ายและขวาที่เป็นรูปไก่กับรูปพัดยศเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ จริงๆแล้วตรงนี้ก็จะมีต่อโค้ดดาวนะครับ นี่ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะมีโค้ดพัดยศนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวเลขนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวเลขรหัส นี่ดู ความเงางาม นี่เส้นแรกก็จะติดกันเห็นไหมครับแล้วก็ดูห่วง นี่ครับห่วงจะเป็น3กระเปาะตรงกลางจะนูนนะครับ เรียงสวยงาม โอเค วันนั้นนอกจากที่เราไปสั่งเลี่ยมเลนแล้วนะครับ ก็ ไปเห็นทอง เขาเรียกทองงานโบราณนะครับเป็นลายพิกุล ลงยาก็ได้สนับสนุน เรียกอะไรไม่ใช่สนับสนุนอุดหนุนซื้อมาอีกหนึ่งเส้น หนัก2 บาทนะครับ ก็ เรียกว่า ถูกใจ พ่อค้าด้วยเพราะพ่อค้าแม่ค้า บริการดีให้คำแนะนำเรียกว่าสงสัยอะไรตอบได้ดีมากครับถูกใจมาก ก็ เพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆอุดหนุนร้านดีๆแบบนี้นะครับช่างทองโบราณ ก็บอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดยังไงแล้ว ฝากร้านนะครับ2ร้านนี้ไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่า สนใจที่จะซื้อเลทนะครับหรือว่าจะนำเลทไปเลี่ยมทองนะครับหรือที่ร้านทองจินดาก็มีเลทเหมือนกันนะครับมีเลทจำหน่ายเหมือนกันพร้อมเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วมีใบรับประกันเนี่ยนะครับมีรับประกันด้วยของทางร้าน คลิปนี้ถ้าเกิด เพื่อนๆสนใจก็ลองสอบถาม ลองโพสต์ลงมาดูนะครับ ไม่ใช่โพสต์สิเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ
ค้นหา
ไม่ใช่จะมาคุยกับเราเนี่ยอะไรนะ เพื่อนๆก็แชทมานะครับแชทถามกันมาเดี๋ยวจะให้แอดมินตอบให้สงสัยอะไรก็ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนะครับ วันนี้ก็มีเลท